สวัสดีค่ะ น้องน้ำตาหวานจะมาเล่านิทานอีสปแนวใหม่ให้ฟัง ชื่อเรื่อง ชาวนากับงูเห่า ปะทะ ราชสีห์กับหนู ในหมู่บ้านอันแสนสงบสุข มีชาวนาผู้ยากไร้คนหนึ่งชื่อว่าจัน เขาทำงานหนักทุกวันในไร่นา เพื่อเลี้ยงดูครอบครัว แต่โชคชะตากลับเล่นตลก เมื่อวันหนึ่งขณะที่จันกำลังไถนา เขาได้พบกับงูเห่าตัวใหญ่ที่นอนขวางทางอยู่ จันตกใจกลัวจนตัวสั่น แต่แทนที่จะทำร้ายเขา งูเห่ากลับพูดขึ้นว่า อย่ากลัวเลย ชาวนาผู้ใจดี ฉันจะไม่ทำร้ายเธอ จันสงสัย แต่ก็รู้สึกโล่งใจ เขาจึงถามงูเห่าว่า แล้วท่านมาทำอะไรที่นี่ งูเห่าตอบว่า ฉันถูกราชสีห์ไล่ล่ามา ฉันไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดี จันรู้สึกสงสารงูเห่า จึงเสนอให้มันซ่อนตัวอยู่ในกระท่อมของเขา งูเห่าตกลงและซ่อนตัวอยู่ใต้เตียง ในขณะเดียวกัน ราชสีห์ผู้หิวโหยก็กำลังตามล่าหาเหยื่อ ราชสีห์เดินไปทั่วหมู่บ้านและได้กลิ่นของงูเห่าที่อยู่ในกระท่อมของจัน ราชสีห์บุกเข้าไปในกระท่อมและถามจันว่า เจ้าเห็นงูเห่าหรือไม่ จันตกใจมาก แต่ก็ไม่กล้าโกหกราชสีห์ จึงบอกว่ามีครับท่านราชสีห์ งูเห่าซ่อนตัวอยู่ใต้เตียง ราชสีห์พุ่งไปใต้เตียงและพร้อมจะฆ่างูเห่า แต่ทันใดนั้นหนูตัวเล็กๆ ก็วิ่งออกมาจากรูบนผนังและกัดหางของราชสีห์ ราชสีห์เจ็บปวดและโกรธมาก จึงหันไปขย้ำหนู แต่หนูก็วิ่งหนีไปได้อย่างรวดเร็ว ราชสีห์ไล่ตามหนูไปจนลืมเรื่องงูเห่า จันและงูเห่ามองตามราชสีห์ไปด้วยความโล่งใจ งูเห่าขอบคุณจันที่ช่วยชีวิตมันไว้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเมตตาสามารถเอาชนะความชั่วได้ และสิ่งเล็กน้อยก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ได้เช่นกัน อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้หนูด้วยนะคะ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ